ถ้ามีปวกมีหยังแล้ว เราอยากใส่เห็ดปวกก็ได้เนาะ
ครับ
นี่คือ
อืม
ผู้ที่ปลูกยางนาบ่ใส่เชื้อเห็ดพี่น้อง ก็อย่าเพิ่งตกใจ
ครับ
คือว่ามีต้นไม้มันก็ต้องมีเห็ดจนได้
ครับ
แต่ว่าเห็ดหยังสิเหมาะสม เฮาก็ มันสิเกิดเห็ดอิหยัง คือเห็ดระโงกมันต้องการแสงหลาย
ครับ
เฮาก็ลองอยู่ แต่ว่ามันบ่เกิด
ครับ
เฮาก็เอาเห็ดอันอื่น คือจั่งเห็ดปวกจั่งซี้ มันบ่ต้องการแสงหลาย เห็ดเผิ้งจั่งซี้ เห็ดแดงยางจั่งซี้ มันบ่ต้องการแสงหลาย เฮาก็เอาม้วนนั้นมาลง
ครับ
เห็ดไข่จั่งซี้
โอ้
ก็ได้
มันก็ปลูกได้หลายเห็ด
ได้หลายเห็ดพี่น้อง
โอ้
เฮาบ่ต้องไปว่าเห็ดระโงก แต่ว่าเห็ดระโงกมันตระการตาเนาะ
ครับ
สีแดง คนก็สิติดใจแฮง
ก็คือเฮาบ่ต้องไปโฟกัสว่าสิเอาเห็ดระโงกอย่างเดียว
แม่น แม่น เฮาไปฝังใจแต่ตัวนั้น ทั้งๆที่พื้นที่เฮาบ่เหมาะสม
ครับ
มันก็สิบ่ได้ เสียเวลาพี่น้อง
ครับ
เอาเห็ดไอ้ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งตับเต่าเนาะ เห็ดเผิ้ง
ครับ
ทามบ้านเฮานั่นล่ะ ก็เห็ดไข่ เห็ดปวก เห็ดอันนี่
สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่เนาะครับเนาะ ครับ วันนี้นะครับจะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งสวนป่านะครับพี่น้อง สวนป่าของพ่อบุญเชิดทองอ้วนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อ
ครับผม สวัสดีครับ บุญเชิดทองอ้วน ตำบลบ้านแขมใต้ ตำบลบ้านแขม อำเภอพิบูล จังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ
ครับผม ตัวนี้เป็นสวนป่าหยังครับพ่ออยู่นี่
ก็หลักๆก็ยางนา
ยางนา ปลูกมาแล้วจักปีครับ
4 ปีพี่น้อง
4 ปี
แม่น
โอ้ ต้นสูงแฮงนะครับพี่น้องนี่
คือเฮามาแต่งแล้ว มันก็ดูสูงเพรียวดีนะ
โอ้ 4 ปี
แม่น 4 ปี
มันเป็น 10 กว่าเมตรแล้วบ่เนี่ย
ก็พุ้นแล้ว ต้องใส่บันไดขึ้นแต่งนำนะ
ครับ เอาบันไดขึ้นแต่ง
แม่น บันไดพาดขึ้นแต่ง
ครับ เป็นหยังเฮาต้องจำเป็นต้องแต่งครับพ่อ
คือมันทึบเกิน
โอ้ มันทึบเกิน
มันทึบนี่ เห็ดนี่เฮาบ่มีสิทธิ์ได้กินเลยพี่น้อง
ครับ
ก็คือเฮาแต่งแล้ว มันก็สิเลี้ยงลำเลี้ยงหยังนะ
ครับ
บ่ไปเลี้ยงง่าเลี้ยง กับสิ่งที่เฮาตกแต่ง เฮาก็ถิ่มไว้นี่
โอ้ นี่
แม่น
มันสิได้ประโยชน์
คือหลักๆก็คือมันสิย่อยสลายและกลายเป็นอาหารของมัน
ครับ
แต่ว่า ณ ตอนนี้เฮาเลี้ยงปลวก
เลี้ยงปลวก
แม่น
เอ้า เป็นหยังเฮาก็เลี้ยงปลวกพ่อ
เพราะปลวกมันก็เป็นไอ้ตัวที่สำคัญในระบบนิเวศเนาะ คือให้จุลินทรีย์ย่อยสลาย มันก็ย่อยจักปีมันจั่งสิย่อยได้ คือจั่งซี้ แต่ว่าปลวกมันบ่ยากครับพี่น้อง ถ้ามันหลายนี่ ถ้ามีปลวกมีหยังแล้ว เฮาอยากใส่เห็ดปลวกก็ได้เนาะ
ครับ
นี่คือ ผู้ที่ปลูกยางนาบ่ใส่เชื้อเห็ดพี่น้อง ก็อย่าเพิ่งตกใจ
ครับ
คือว่ามีต้นไม้มันก็ต้องมีเห็ดจนได้
ครับ
แต่ว่าเห็ดหยังสิเหมาะสม เฮาก็มาเบิ่งพื้นที่เจ้าของ แม่น
คือในธรรมชาตินั่น เฮาก็บ่ได้เอาไปใส่ให้เพิ่นเด้เนาะ
แม่น แม่น
เพิ่นก็ยังเกิดได้
คือ มันสิเกิดเห็ดอิหยัง คือเห็ดระโงกมันต้องการแสงหลาย
ครับ
เฮาก็ลองอยู่ แต่ว่ามันบ่เกิด
ครับ
เฮาก็เอาเห็ดอันอื่น คือจั่งเห็ดปวกจั่งซี้ มันบ่ต้องการแสงหลาย เห็ดเผิ้งจั่งซี้ เห็ดแดงยางจั่งซี้ มันบ่ต้องการแสงหลาย เฮาก็เอาม้วนนั้นมาลง
ครับ
เห็ดไข่จั่งซี้
โอ้
ก็ได้
มันก็ปลูกได้หลายเห็ด
ได้หลายเห็ดพี่น้อง
โอ้
เฮาบ่ต้องไปว่าเห็ดระโงก แต่ว่าเห็ดระโงกมันตระการตาเนาะ
ครับ
สีแดง คนก็สิติดใจแฮง
ก็คือเฮาบ่ต้องไปโฟกัสว่าสิเอาเห็ดระโงกอย่างเดียว
แม่น แม่น เฮาไปฝังใจตัวนั้น ทั้งๆ ที่พื้นที่เฮาบ่เหมาะสม
ครับ
มันก็สิบ่ได้ เสียเวลาพี่น้อง
ครับ
เอาเห็ดไอ้ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งตับเต่าเนาะ เห็ดเผิ้ง
ครับ
ทามบ้านเฮานั่นล่ะ ก็เห็ดไข่ เห็ดปวก เห็ดอันนี่ล่ะพี่น้อง เห็ดที่บ่ต้องการแสงหลาย เฮามีสิทธิ์ได้อยู่ เห็ด
คือเห็ดพวกนี้เพิ่นจะบ่ค่อยต้องการแสงหลาย
แม่น
ครับ
หลักๆ เฮาก็พยายามสร้างไอ้อินทรีย์วัตถุให้หลายๆ
ครับ
ต้นไม้ต้นตอเฮาตัด
ก็คือเอาวัสดุในสวนเฮานี่
แม่น
ตัดแล้วก็ถิ่มโพไว้จั่งซี้
อย่าไปลากไปกองเผาเด้อพี่น้องตัดเอา
โอ้ อันนี้คือของดีเลย
ของดีคือ นี่ละ มันก็เลี้ยงมันของมันนี่ล่ะ
ครับ โอ้
คันปวกเฮาหลายปุ๊บนี่ การลงเห็ดปวกเฮาเป็นเรื่องง่ายเลยพี่น้อง
ครับ โอ้
เรื่องง่ายนิดเดียวเลย
เห็ดปวกนี่ก็บ่แม่นบ่ธรรมดาเด้อครับ
แม่น พี่น้อง เห็ดปวกนี่เป็นสิ่งที่เฮ็ดง่ายกว่าเห็ดแนวอื่น คันมีปวก
หลักๆ คือ
แม่น
คือต้องมีปวก
มีปวก คัน
ครับ
ถ้ามีไม้ก็ต้องมีปวกเนาะ ครับ พี่น้องเนาะ แต่เฮือนเฮาอยู่สูงมันยังนำไปกิน
ครับ
แต่อยู่นี่มันก็ต้องมาอยู่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าก็เห็นหลายแล้ว
เออ
ก็นี่ล่ะพี่น้อง เฮาจัดการบริหารแล้วก็เบิ่งพื้นที่ว่าเหมาะสมกับหยัง
ครับ
เฮาอย่าไปว่าเห็นเห็ดระโงกเขาออกแดงจึ่งขึ่งออนซอนก็
ครับ
มาปักปำแต่เห็ดระโงกใส่มัน คือข้อจำกัดเฮาต้นไม้เฮาใหญ่แล้ว
ครับ
ฮ่มมันก็หลายแล้ว แล้วก็วางแผนบ่ถูก เฮาก็แก้ไขสถานการณ์ไป
คือเฮามาปลูกตอนแรกนี่มันก็บ่ได้ลงเชื้อเนาะ
แม่น
ครับ
ถ้าลงเชื้อนี่ โอ้ ปานนี้
ช่วงนั้นกระแสเพิ่นยังบ่ทันมา
เออ เฮาบ่ฮู้เนาะ
ครับ
เฮาก็เฮ็ด
ครับ
ไปแบบบ่ฮู้ว่าอนาคตมันสิจั่งใด
ถามว่าลงช่วงนี้มันก็สามารถที่จะลงได้หลายเห็ดนะครับพี่น้องเนี่ย
แม่น คือพี่ ครับ ข้อดีมันอย่างหนึ่งคือฮากมันฟูแล้วพี่น้องเด้อ
ครับ
ผมมาลงไอ้เชื้อเห็ดจากไอ้ลุงหนวดป้าอาวเนาะ
ครับ
เห็ดเผิ้ง เห็ดปวก เห็ดอันนี้
คืออาจารย์
แม่นๆ
อาจารย์ที่เพิ่นเชี่ยวชาญเรื่องเห็ดเลย
แม่น เพิ่นเอาเชื้อแบบ
ครับ
แห้ง เพิ่นเอาเชื้อหลายอย่าง มันเหมาะสมอิหยังก็เกิดอันนั้น
โอ้
นี่คือข้อดีของเฮานี่
โอ้ คือฮากมันจะลอยขึ้นเทิงเลย
แม่น ช่วงเฮาลง 2 ปีที่แล้ว
ครับ
มันฮากฝอยมันสิบ่หลายจั่งซี้ เฮาขุดหา แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮากวดไปจั่งซี้ก็
ครับ โอ้ มันจะ
นี่ มันสิง่ายต่อการลงเชื้อเลย
ครับ
แต่ว่ามันเหมาะสมกับเห็ดอิหยังก็
คือที่ว่ามันมันจะเหมาะสมกับเห็ดอีหยัง
แม่น แม่น คือข้อดีมันคือฮากฝอยมันหลายแล้ว เฮาบ่ต้องไปขุดหาให้มันยาก
บ่ได้เห็ดก็ได้มดแดงแล้วครับ เดี๋ยวนี้
มดแดงคือ
หลายแฮง
เจ้า
ใช่ ไปนำ เข้าไปนำครับ
สิหาแนวมาปราบเพิ่นอยู่
มันมาอยู่นำป่าเนาะ
ครับ มันมาอยู่แล้ว สิจัดการเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดเพิ่นนะ
ครับ นี่นะครับพี่น้อง
มาอาศัย
โอ้ย แหย่ไข่มดแดงขายนี่ปีหนึ่งก็บ่น้อยดอกครับ <laughs> ช่วงนี้ที่เกิดมีเห็ดหยังแน่เนาะพ่อที่กำลังเกิดอยู่
เป็นเห็ดหาดแดงนะ
เห็ดหาดแดง
เห็ดตัวนี้บ่ต้องใส่เลย
ครับ โอ้ มันจะเกิดเองเลย
แม่น เกิดแบบอุตลุดเลยจักหน่อยนี่แดง
โอ้
ทีบเลย แบบมันก็เริ่มๆ แล้วล่ะพี่น้อง
ครับ
มันดินเฮามันเริ่มมีอินทรีย์วัตถุหลาย
ครับ
มันก็เริ่มสิได้ผลนั่นล่ะ ปีหน้ารุ่นนี้ดอก 3 ปีเห็ดที่เฮาลง
ครับ
คันบ่เห็นก็
เดี๋ยวนี้ลงไปหลายแล้ว หลายเห็ดแล้ว
แม่น ลงเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
คือเห็ดหลักๆ นี่เฮาหวังเห็ดเผิ้งล่ะ
ครับ
นี่เห็ดเผิ้งกับเห็ดปวก ถ้าเห็ดเผิ้งมีนี่ นำหมู่นี้มันเต็มหมดเลยพี่น้อง
ครับ
มันมักมาอยู่นำความชื้นอย่างเห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งมันสิออกได้ตลอด
ครับ
ข้อดีอย่างหนึ่ง ออกกับความชื้น ฝนตกชื้นปานใดมันก็ออก
ครับ
เพราะฉะนั้น เฮาบ่ได้เห็ดระโงก เฮาก็มา
เพื่อโฟกัสแนวอื่นแทน
แม่น
เฮ็ดแนวอื่นแทน
ราคาก็ดีคือกันพี่น้อง
ครับ
เห็ดตับเต่านี่
มีป่าอย่างน้อยมันก็ต้องมีเห็ดแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นๆ
ที่ว่าเห็ดหยังนะครับ พี่น้อง
อย่าเพิ่งท้อแท้พี่น้อง ขอให้เฮาบริหารจัดการมันให้ดีๆ ตัดตกแต่งมันให้แสงเข้าได้
ครับ
คือป่าเฮา
ตัดตกแต่ง
แม่น ป่าเฮาบริหารได้เนาะ บ่คือป่าธรรมชาติ
ครับ จากไฮ่นาเฮ็ด โอ้ เฮ็ดเป็นสวนป่าอย่างงามนะครับพี่น้อง ใช้ระยะเวลาจักปีก็ว่า 4 ปีบ่
4 ปี
4 ปี
แม่น ก็บ่เกิน 2-3 ปีดอกพี่น้อง ก็สิได้แก้นำคาร์บอนเครดิตเพิ่นนี่เนาะ เพราะว่ากฎหมายเพิ่นก็เริ่มสิจัดการบริหารละ ก็พอสิได้จักบ่น้อยก็หลายตันอยู่ดอกคาร์บอน คือจั่งซี้ ส่ำนี้มันก็ได้แล้วนี่
ครับ
คือเห็นเขาวัดกันก็ได้แล้วส่ำ
คือหยังครับพ่อ ไอ้คาร์บอนเครดิตนี่
คาร์บอนเครดิตนี่ก็สิ่งที่ คือพวกที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนหลายเนาะ โรงงาน หรือหยังนี่ เขาก็ต้องมีเกณฑ์มาตรฐาน
ครับ
ต้องไปซื้อจากผู้ที่กักเก็บคาร์บอน ก็คือพวกปลูกป่านั่นล่ะ ป่าไม้มันก็ดึงคาร์บอนมาเนาะ
ครับ
ดึงคาร์บอนมาอยู่ในลำต้นหรืออิหยังมันนี่ล่ะ
ครับ โอ้
เพราะฉะนั้นเขาก็วัดเป็นตัน แปลงนี้ได้จักตัน จักตัน เขาก็มาซื้อกันนะ เพียงแต่ว่ากฎหมายเขายังบ่ได้บังคับเดี๋ยวนี้
ครับ
เขาคือสมัครใจ หรือผู้ที่เป็นห่วงอีหลีก็คือ คส. เพิ่นก็เฮ็ดเป็นตัวอย่าง ซื้อเป็นตัวอย่างจั่งซี้ เพื่อให้คนเกิดกระแสเฮ็ดป่าเนาะ
ครับ
บ่โดนพี่น้อง เพราะว่ามันถูกบังคับจากธรรมชาติเนาะ
ครับ
เพราะว่าโลกมันร้อนอีหลี ถ้าเฮาอยู่แบบบ่เฮ็ดหยังซะเลยนี่ เฮาสิแก้ไขอิหยังบ่ได้เลยนะ
แม่นครับ มันหังสิฮ้อนไปหน้า
เฮาสิมาโสกันเล่นแต่ยามมันฮ้อน
เออ
ฝนตกมาก็ลืมไป บ่ได้พี่น้อง
มันต้องมาจริงจัง
จริงจัง คือ
ครับ
จุดเล็กๆ น้อยๆ พื้นชาวบ้านธรรมดา ครับ เฮานี่ล่ะ มาเฮ็ดแล้วก็รวมตัวกัน คุยกัน
หลักๆ เฮา
แม่นๆ
หลักๆ เฮาก็ได้ป่า ได้เห็ด
แม่น ได้ป่าได้เห็ด
ได้อากาศบริสุทธิ์ ได้ร่มได้เงาเนาะพ่อเนาะ
คันเฮารวมตัวกันได้ มันก็สิเป็นอิหยังที่เรียกร้องได้พอสมควรนะ ครับ พี่น้อง คันเฮ็ดกันจริงจัง เพราะฉะนั้นลองเปิดใจเบิ่ง
ครับ
เปิดใจอิหยัง เอาแค่ว่าเห็ดนี่ก็พอแล้วพี่น้อง
ครับ หลักๆ เฮาก็บ่ได้ไปขึ้นภูขึ้นผาเก็บแล้วเนาะ ครับ เก็บย่างเข้ามา
แม่น
สวนมาไฮ่มานานี่ก็ได้กินแล้วนะครับพี่น้อง เห็ด
คันคุมื้อนี่มันก็ง่ายเนาะ เอาเพิ่นลงเชื้อ หรือเฮาอาจ ปีนี้มันบ่มีต้นยางเนาะ หมากไม้มันบ่เกิดปีนี้ เพราะว่ามันบ่มีหนาว หมากไม้เลยบ่มี หมากไอ้ยางนี่บ่เป็นเลยพี่น้อง
หมากยางบ่เป็นบ่
โซนเฮาบ่มี
ครับ
เป็นต้นละบ่กี่หมากเนาะ
โอ้ มันก็คือยังบักม่วงเนาะ บักม่วงก็ยังบ่ดกเนาะครับ
แม่นๆ มันบ่มี คือมันบ่มีอากาศหนาว
ครับ
มันก็เลยธรรมชาติมันก็ล้วนไปทั่วทีปทั่วแดนนะพี่น้อง
อากาศมันก็แปรผันไปนะครับพี่น้อง
ครับ
ครับ
จั่งว่าเฮาอาจสิมีกลุ่มมาเฮ็ดเห็ดเฮ็ดหยังนะ ครับ พอได้มีความรู้นำ
เออ
เฮาเบิ่งแต่ยูทูบมันก็แค่นั้นเนาะ
ครับ
เฮามาลองเฮ็ด ก็มีแผนว่าสิเฮ็ดไอ้เห็ดตับเต่าใส่ต้นแคอยู่ จั่งมาติดตามพี่น้อง
ตับเต่าใส่ต้นแค
แม่น เพราะว่า
น่าสนใจเลยครับพี่น้อง
เก็บเม็ดมันไว้หลายเติบอยู่ ครับ เพราะว่าเฮามีแหล่งที่เชื่อถือได้ เชื้อมันนะ
ครับ
แต่กี้เฮาเฮ็ดอยู่ ลงสนอกสโหนไว้เบิดได้ แต่ว่าสิไปหาซื้อเชื้อไสจั่งสิได้ของแท้
โอ้ เดี๋ยวนี้หาแหล่งได้แล้ว
แม่นๆ อาจารย์ ผู้เพิ่นที่เฮ็ดแบบบ่ได้เอาเปรียบกับผู้บริโภคเนาะ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดจริงเฮ็ดอีหลี เฮาก็เชื่อถือได้ ก็จั่งกล้าเฮ็ด
จั่งมาลุ้น จั่งมาติดตามนะครับ แม่น พี่น้อง พ่อเชิดก็มีความสนใจนะครับพี่น้อง เรื่องการปลูกเห็ดใส่ต้นแค
ครับ
ครับ นำหัวไร่ไปนาเฮา หม่องใดมันว่างก็พอที่จะ
แม่นๆ ไปเสียบไว้ ปลูกนะครับ พอได้เป็นแนวนะพี่น้อง ต้นสองต้น แนวเห็ดตับเต่าได้ บ่แม่นแนวต้นแค
เออ <laughs> ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังรับชมบ่น้อยก็หลายแล้วครับพี่น้องคลิปนี้
ครับ
ผมบ่าวเชิดกับคุณพ่อบุญเชิดเนาะครับเนาะ ก็ขอลานะครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ครับ สวัสดี